เออแล้วก็ คือก็มา ชิเน่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรไง แต่คลิปสำเนียงเกาหลี
เป็นพี่วีเหรอพี่วีเกาเกาหลีเหรอ
เป็นไอวีก็แม่นบอก
อ่ะไหนพูดอีสานหน่อย
พูดอีสานบ่ค่อยเป็น
เอ้ย
เอ๊ะทำไมมันเป็นเหนือวะ
เออ
บ่ค่อยเป็น ดอก อ้ายอ้ายมันคนจน ต้องทนปั่นรถถีบ
ใช่ไหมแม่
อันนั้นภาษาเหนือปะคะ
เออน้ำมันเหนือไป
พี่มันคนจน ต้องทนหน่อยเนาะ อะไรนะไปเรื่อย พระเอกจริงวะนะ
เอ้ย
แล้วคนอื่นถ่ายเขาดูดีแล้วอันนี้คืออะไรพระเอกจริงปะ
ไอวีเขาบอกไอวี
ไอวี
เขาบอกขอสำเนียงภาษาอีสานหน่อยจ้าสองคำ
ปักฮวกขี้
อุ้ย
บอก <laughs> แปลว่าอะไรวะนี่มันอยู่ๆมันโผล่มาในหัว บักนัด
บักนัดแปลว่าอะไรแม่
แปลว่า
มะพร้าวเหรอ
ใช่ไหม
เอ้ยใช่ไหม
ใช่ปะ
สับปะรดเหรอ
สับปะรดเหรอไม่รู้
อ่ะหมดไปละ
บักมี่
มีขนุนปะหนู
ก็คือก็คือนี่เสี่ยวมี่
เดี๋ยวมี
<laughs> เป็นการพูด
ต้องเข้าแล้วป่ะ
เป็นการพูดถึงเสี่ยวมี่แบบ
เออ
อะไรครับเนี่ย
มะพร้าว ญี่ปุ่นบ้างเอาญี่ปุ่นบ้างเร็ว
อ่ะญี่ปุ่นเป็นแบบแนวมาสะหน่อย
มาซะ
こんにちは
เอ่อ
อะไร
こんにちは
อ่าวาตาชิวะ
私は
ชื่อ
ไอวีไอวีですか
อุ้ย เก่งมากเลยอ่ะ
เอ่อ
อาลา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 กันหน่อย
นั่นนี่เก่งกิเดสกะ
อ๋อ
อุ้ยเห็นไหม
เดี๋ยวเร็ว
นั่น
นี่นั่นนี่เก่งกิเดสกะ
นั่นนี่กินกิですか
どうぞよろしくお願いしました
どうぞよろしくお願いしますかมาชิตะอร่อยโดโซวัน
เออ
โตโซด้วยเหรอ
นี้ก็กินวันนี้ก็กินเละ
เออสุด
อุ้ย
วันนี้ก็กินมั่วไปหมดเลยเข้าอะไรอร่อยก็เอาหมดอ่ะ ถ่ายหนังสั้นเนี่ยไปไปพอแล้ว